สวัสดีค่ะครับผมวันนี้ก็มาแบบด่วนๆเลยนะครับพ่อครับครับพอดีก็ว่าจะโทรเป็นแบบขอแนวทางครับพ่ออ๋อคือครับเพราะว่าแอดมินก็นอนโรงพยาบาลมาสองคืนก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ครับโอ้ครับที่หนก็ขอให้แอดมินหายวันหายคืนนะครับครับผมสาธุครับพ่อ โรคภัยที่เคยมีอยู่ในร่างกายขอขอให้สลาหหายออกไปอย่าได้มีอะไรคือตักใดๆมากิดมากั้มนะครับมาควานนะครับสาธุสาธุครับพ่อขอให้ความสุขความเจริญขอให้ร่ำรวยมีเงินมีทองจุนเจือครอบตัวอย่างสุขสบายนะครับสาธุครับพ่อครับวันนี้ก็คุณพ่ออยู่อยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมครับพ่อ ตอนัี้อยู่บ้านคนเดียวคุณแม่กับน้องบัวคือวันนี้ไปทาธุระอยู่ครับอ๋อครับครับผมอันนี้ก็ได้อยู่คนเดียวครับผมค้าพอดูแผอยู่ครับครับครับผมพอดีก็ตั้งใจจะโทรไปขอแนวทางของคุณพ่อเป็นโค้งสุดท้ายนี่แหละครับพ่อครับครับเพราะว่าเอฟซีก็รอกันเยอะนะครับพ่อสลับแนวทางของคุณพ่อเนาะ ครับเพราะว่าไปรอบก่อนได้ถ่ายแตนพี่บัวเนาะของคุณพ่อยังไม่ทันได้ได้ยังมีแนวทางเนาะครับคพ่อก็เป็นเป็นแนวทางที่คุณพ่อให้ไว้ตงแต่องวดสามสี่สองใช่ไหมครับพ่อครับสามสี่สองครับครับแล้วแล้วก็สามหกอืมมีสามสี่สองกับสามหกที่พ่อให้ไว้ตต่ต่องวดครับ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 ผมแล้วแล้วแล้วหลังจากที่ ได้เลขสามสี่สองกับสามหกคุณพ่อมีเลขเพิ่มไหมครับพ่ออ๋อมีอยู่สองตัวครับสอ,อ,อง้านครับอ๋อได้ได้มาจากไหนครับพ่อเพราะว่านี่คือผมนั่งมินบต่อหน้าแม่ตะเคียนอยู่ที่สตึกครับอ๋อครับที่อำเภอสตึกครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับครับพ่อเพราะว่าปรากฏว่าแม่ตะเคียนท่าน เหมือนท่านจะอยากจะให้บุรณาการหรือไม่ก็อยากจะให้จัดของไหว้แกนั่แหละครับก็ันันี้ก็เลยผมก็เลยได้จุดทูบสิบหกดอกครับอธิษฐานครับแล้วก็นั่งสมาธิอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับอยู่ที่บ้านเขาครับครับอยู่อยู่ที่ไอหน้าบ้านเขาครับแต่ผมก็บ้านของคุณแม่อุบลอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่ที่อำเภอสตึกครับโอ้คับผมก็เลยได้ได้ขึ้นมาเพราะว่าอันนี้คือเขามีมิดมาให้เลยครับที่นี่นะครับอ,นนอแต่อันนี้จะจะยังไงอันนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่ว่าเขาก็ขึ้นมาให้เห็นชัดๆเลยครับ่นี่นะครับก็คือ,ต,อตัวเลขมันขึ้นมาให้เห็นชัดเลยใช่ไหมครับคุณพ่อ ได้ครับเอาเรียงกันมาเลยครับโอ้คับครับผมแล้วในลักษณะของตัวเลขที่ขึ้นมาให้คุณพ่อเห็นมันเป็นยังไงครับพ่อเรียงยังไงครับก็มันเรียงเรียงวิ่งตามกันมาเลยครับในไอ้ส่วนไอ้ส่วนสองตัวนั้นก็คือเขาก็จะอยู่นิ่งๆเลยครับคือเขาไม่ขยับไปไหนเลยครับโอ้คับครับพ่อก็เลยผมก็ได้ได้อธิษฐานว่าถ้าถ้าแม่ตะเคียนยินดีที่จะให้ลูกมาทำใบสีถวายก็ ลูกพร้อมที่จะทําถ้าลูกมีโชคมีลาบกับแม่ตะเคียนอย่างนี้คบแบบ่ผมมันไปแบบนั้นรบรมาพอกไม้ก็หมักตัวอะไรพวกนี้ก็คือทําแม่ตะเคียนท่านเมตตาก็ได้ดังนั้นก็กลับว่าจะทําตามคาท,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 ที่อธิฐานไว้ครับอืมครับก็คือเหมือนเป็นการไปบนบานเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับคุณพ่อ น่าจะประมาณนั้นครับแต่ว่าถามว่าบนบานไหมไม่ได้บ่นนะครับเพราะคืออธิษฐานขอท่านโดยตรงเลยแค่ครับโอ้คับผมขอโดยตรงเลยแล้วก็นั่งดูพักหนึ่งทุกก็หมดไปประมาณกว่าครึ่งอะครับทุกสิบหกดอกนี้ไหมหมดไปประมาณกว่าครึ่งแล้วก็นั่งพอสมควรอยู่ครับค่ะแล้วแล้วเรียกที่คุณพ่อเห็นในนิมิตหรือว่าในจิตเป็นตัวไหนครับคุณพ่อ เป็นสองศูนย์สี่ครับสองศูนย์สี่ห้าแปดครับสองตัวโอ้สองศูนย์สี่กับห้าแปดค่อันนี้ค,คือเห็นมาแบบไม่คาดคิดว่าจะเห็นแบบนี้ครับแต่อันนี้จะมันจะคลาดเคลื่อนยังไงอันนี้ไม่ทราบครับครับผมก็คือจะออกหรือไม่ออกอันนี้ไม่มีใครรู้เนาะพ่อเนาะ ไม่มีใครรู้ค่ะนะครับแต่ว่านี่คือและนี่คือเห็นมาจริงๆกับครับกับแม่ตะเคียนครับคก็คือถ้ามันออกตัวที่แม่ตะเคียนท่านให้มาเนี่ยก็คือคุณพ่อจะนําใบเสีแล้วก็ผลหมากลากไม้ไปไหว้ท่านอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อใช่ครับเพราะว่าผมก็ได้อธิษฐานไว้แล้วครับอืมครับผมหวังว่าผมก้าทาแม่ตะเคียนท่านให้มาแบบนั้น ก็ถ้าได้มาแบบนั้นจริงๆผมก็จะไปทําตามคำที่สัญญาไว้กับแม่ตะเคียน,นครับอืมค่ะผมก็คือประมาณว่าถ้าแม่ตะเคียนให้ทางเอฟซีมีโชคมีลาบอย่างนี้เนาะก็จะได้นำาุาลามากรากไม้ไปไหว้ท่านอย่างนี้เนาะพ่อครามผม,มคือตัวตัวที่มันขึ้นมาก่อนนี่เป็นเลขสองศูนย์สี่ใช่ไหมครับพ่อสองศูนสี่ครับอันนี้คือชัดๆเลยแล้วก็ห้าแปดนี้ ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมเลยครับโอครับครับผมครันแต่ที่ผมไปนั่งนี้คือผมไม่ได้บอกเจ้าของบ้านเลยเจ้าของบ้านคือท่านไม่รู้เลยคือผมยังไม่ได้บอกใครเลยครับไม่ได้บอกใครเลยแม้แต่คนเดียวครับอืมครับครับอันนี้เพิ่งจะมาเปิดเผยตอนที่แอดมินมาโทรหานี่หละครับอืมครับครับพ่อก็คือ แม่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 แมแตะเคียนท่านนี่อยากให้คุณพ่อไปนั่งหรือว่าคุณพ่ออยากไปนั่งขอท่านโดยตรงอย่างนี้ครับีแร่ของบ้านบอกว่าแม่ตะเคียนนี่ค่อนข้างจะแรงค่อนข้างจะแรงนะวอันนี้ผมก็เลยเอเดินไปดูกับพอวัาเดินไปดูปุ๊บคราวนี้ผมก็ดูว่าทุกโสมเกินทั้งลืทั้งมะพร้าวนี่ก็เหี่ยวแห้งไปหมดแล้วครับ,รบน้ําผ้าไอ้น้ำวงน้าบาดอะไรก็ไม่มีเลยแล้วผมก็เลย ได้ไปจุดธูปอธิษฐานบอกก็คุณแม่น่าจะอู่นั่นแหละคุณไหวอย่างนี้อธิษฐานไปแม่น่าจะอู่แล้วแหละทาแม่ให้โชคลูกล่ะลูกหลานถ้าลูกหลานได้ลูกหลานก็จะเอาผลไม้มาถวายแม่พร้อมทั้งหมอดูอย่างนี้นะครับแล้วก็ใบสีคู่หนึ่งครับอเี้ยเป็นใบสีปากชามครับ อันนั้นคือกะว่าถ้าแม่ตะเกียนท่านให้แบบนั้นจริงๆก็ผมก็ต้องทำตามคำสัญญาที่ไว้กับแม่ตะเกียนครับอืมค่ะผมแล้วหลังจากที่คุณพ่อไปอธิษฐานจิตปับ๊บตัวเลขก,ก็โผล่ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับพ่อใก็นานพอสมควรแหละกว่าวาจะเห็นครับก็น่นแอลสงสัยคุณแม่ตะเกียนท่านต้องดูจิตดูยนัน ให้ดีแน่ชัดก่อนหรืออะไรยังไงนี่ไหนครับถึงได้เห็นเลขสองศูนสี่มากับห้าแปดครับอืมครับสองศูนสี่กับห้าแปดอ่าแล้วแล้วสำหรับแนวทางของพี่บัวหรือว่าร่างทรงปู่เนี่ยมีมีแนวทางเพิ่มไหมครับคุณพ่อแนวทางเพิ่มก็คือเขายือยักตัวเดิมครับโอ้ครับผมตัวเดิมครับครับก็คือครับ ก็คือมั่นใจแล้วที่ปู่ท่านเขียนให้ใช่ไหมครับพ่อข้าพงปู่มั่นใจแล้วครับเพราะว่าท่านบอกว่าน่าจะไม่ขยับไปไหนแล้วล่ะอะไรประมาณนี้ครับครับครับผมก็คือท่านเขียนให้นี่ท่านหยยบไว้ด้วยใช่ไหมครับพ่อครับครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะพ่อเนาะับผมครับผมก็ไม่มีใครรู้ว่าเรียกมันจะออกตัวไหนนะครับ ไม่มีใครรู้เลยกับเลขตัวนี้เพราะว่าท่านออกมาให้เห็นแบบนี้ผมก็เลยเอามาแบบนี้กับอย่างนี้นะครับ <c oughs> นี้เลขก็ไม่ได้เขียนเองไม่ได้อะไรเลยคือท่านให้เห็นมาโดยตรงเลยครับครับพ่อไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรเลยครับ <c oughs> เพราะว่าจุดทุกสิบหกดอกก็อธิษฐานขอท่านแล้วก็ไปดูแล้วว่าเออเทรมาลากรากไม้ก็เหี่ยวแห้งไปหมดมะพร้าวน้ำ น้ำเขียวน้ำแดงก็ไม่มีไบสีก็ไม่มีหมากรูก็ไม่มีแม้แต่น้ำดื่มก็ยังไม่มีเลยน้ผมเลยให้นั่งอธิษฐานครับครับครับผมนั่งอธิษานขอนั่งสมาธิต่อหน้าเป็นเพียงด้วยถานี้ถ้าแม่แม่ตาลูกหลานโกรธกานมาก็ให้บรรดาลูกหลานด้วยเลย สิ่งที่แม่เป็นเจ้าต้องโอบรับมาถ้าเกิดจริงๆกระไดจริงๆก็มักงูกระตุกกระตุกครับครับผมก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับสสวัดีครับสวัสดีครับ ่ะท่านชมเป็นแนวทางของปู่สมนะคะท่านชมเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะฝันรอบแรกจะเป็นทะเบียนรถนะคะสามสี่สองแล้วก็สามหแล้วก็แม่ตะเคียนให้204 5 8ห้าเป็นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ